ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะคะเราแมวเบี้ยนเองค่ะคนดีคนเดิมของคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมทุกๆคนนะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมทุกๆคนนะคะเข้าสู่รายการรีวิวสรุปแล้วก็แนะนำหนังซีรีส์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่เราอยากจะนำมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนเนี่ยได้รู้จักได้ลองไปตามหามาดูกันบ้างนะคะซึ่งรายการนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับรายการสำรองของเราจากรายการหลักที่มีชื่อว่ารายการ The Skin Addict นะคะตัวรายการ The Skin Addict เนี่ยเราจะรีวิวภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์แนวเลสเบี้ยนแนวหญิงรักหญิงหรือว่าแนวที่มีตัวละครผู้หญิงเป็นตัวดำเนินเรื่องเป็นหลักนะคะแต่ว่าในรายการนี้เนี่ยมันจะเป็นรายการที่เหมือนกับว่าเก็บตกหนังหรือว่าซีรีส์ที่อาจจะไม่ได้เข้าข่ายไม่ได้เข้ากับคอนเซปต์ของรายการ The Skin Addict แต่ว่าเราก็ยังอยากที่จะมาแนะนำหรือรีวิวให้คุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยได้รู้จักได้นำไปติดตามหามาดูกันต่อไปอยู่ดีนะคะซึ่งก็ถือว่าเราเนี่ยได้ห่างหายจากการทำรายการนี้ไปสักพักใหญ่ๆเลยนะคะเพราะว่าในเทปแรกของรายการนี้เนี่ยเราได้เผยแพร่เอาไว้ไปเป็นปีแล้วนะคะกว่าที่เราจะได้มาทำเทปที่สองต่อนี้เนี่ยซึ่งเราก็ต้องขอบอกว่ามาช้าก็ยังดีกว่าไม่มานะคะเพราะว่าในวันนี้เนี่ยเทปที่สองก็ได้เลิกมาเผยแพร่ให้กับคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมทุกคนสักทีนะคะสำหรับในเทปที่สองของรายการนี้นะคะเราก็จะขอหยิบหนังแนวสยองขวัญเรื่องหนึ่งค่ะที่เราเนี่ยก็ได้ดูจบไปเมื่อนานมาแล้วนะคะแต่ไม่ว่าเราจะดูหนังเรื่องนี้เนี่ยจบไปนานแค่ไหนแล้วนะคะแต่ว่ามันก็ยังคงเป็นหนังสยองขวัญที่ยังคงประทับจิตประทับใจตราตรึงอยู่ในจิตใจของเราไม่เสื่อมคลายอยู่ดีค่ะซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะก็มีชื่อเรื่องว่า Pyewacket นั่นเองค่ะสำหรับหนังเรื่อง Pyewacket นะคะก็เป็นหนังสัญชาติแคนาดาค่ะแนวสยองขวัญแล้วก็ thriller นะคะซึ่งตัวหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาก็ได้ออกฉายไปในปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมานี้นี่เองนะคะนอกจากนี้เนี่ยหนังเรื่องนี้ก็ยังมีโปรไฟล์ที่ค่อนข้างจะดีพอสมควรเลยนะคะหนังเรื่องนี้เนี่ยยังเคยถูกจัดให้อยู่ในลำดับที่สิบในการจัดอันดับสิบหนังสยองขวัญที่ดีที่สุดในปี สองพันสิบแปด ของเว็บไซต์ Rotten Tomato หรือว่าเว็บไซต์มะเขือเน่าที่ใครหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอีกด้วยนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะไปรีวิวหรือว่าแนะนำหนังเรื่องนี้กันนะคะเราก็ต้องขอเล่าก่อนค่ะว่าเราไปเจอกับหนังเรื่องนี้มาได้ยังไงเพราะเราเชื่อนะคะว่าใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะไม่รู้จักหนังเรื่องนี้แล้วก็น่าจะไม่เคยได้ยินชื่อของหนังเรื่องนี้ด้วยซ้ำไปนะคะแต่ว่าเราไปรู้จักกับหนังเรื่องนี้มาได้ยังไง ในตอนแรกนะคะเราเนี่ยมีโอกาสได้ดูซีรีส์เรื่องหนึ่งค่ะนั่นก็คือซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Walking Dead นั่นเองนะคะจากการที่เพื่อนสนิทของเราคนหนึ่งเนี่ยเขาได้ยัดเยียดแผ่น ดี วี ดี ของซีรีส์เรื่องนี้มาให้เราดูนะคะปรากฏว่าหลังจากที่เราได้ดูซีรีส์เรื่องนี้จบไปประมาณ สามถึงสี่ ซีซั่นนะคะเราชอบซีรีส์เรื่องนี้มากๆเลยนะคะแล้วนอกจากที่เราจะชอบซีรีส์เรื่องนี้แล้วนะคะเราก็ยังชอบตัวละครอีกตัวหนึ่งด้วยค่ะนั่นก็คือแอนเดรียแฮร์ริสันนั่นเองนะคะซึ่งเราเชื่อว่าใครหลายๆคนที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยน่าจะเกลียดตัวละครตัวนี้มากที่สุดแล้วละค่ะแต่ว่าเหตุผลอะไรทำไมเราถึงชอบตัวละครตัวนี้ในขณะที่หลายๆคนเนี่ยเกลียดตัวละครตัวนี้นะคะซึ่งถ้าจะให้พูดเนี่ยก็กลัวว่ามันจะยืดยาวเกินไปหน่อยนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครอยากรู้เราแนะนำว่าให้รอติดตามจนกว่าเราจะได้รีวิวซีรีส์เรื่องนี้ในรายการ The Skin Addict ของเราก็แล้วกันนะคะมาต่อกันที่ตัวละครแอนเดรียนะคะคือมันเป็นนิสัยปกติของเราอยู่แล้วละค่ะเมื่อเราเนี่ยชอบตัวละครตัวใดตัวหนึ่งในหนังหรือว่าซีรีส์เรื่องอะไรก็แล้วแต่ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะไปทำการดูต่อค่ะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยใครเป็นคนแสดงนักแสดงคนไหนเป็นคนแสดงพอเรารู้แล้วว่านักแสดงคนนั้นเนี่ยชื่ออะไรเราก็จะไปทำการค้นหาต่อนะคะว่านักแสดงคนนี้เนี่ยเขาเคยแสดงหนังหรือว่าซีรีส์เรื่องอะไรมาก่อนบ้างเราจะได้ไปทำการติดตามต่อนะคะซึ่งเราก็ได้ไปทำการค้นหาประวัติของนักแสดงคนนี้ที่แสดงเป็นตัวละครแอนเดรียนะคะนั่นก็คือนักแสดงที่มีชื่อว่าลอรี่โฮเดนนั่นเองนะคะว่าเธอเนี่ยเคยมีผลงานอะไรมาบ้างเคยเล่นเรื่องไหนมาบ้างเราก็ได้รู้นะคะว่าเธอเนี่ยเคยเล่นเป็นตำรวจในเรื่อง Silent Hill แล้วก็เคยเล่นเป็นครูสอนเด็กประถมในเรื่อง The Mist มาก่อนนะคะซึ่งหนังทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังโปรดของเราทั้งคู่นะคะนั่นก็หมายความว่าเราเนี่ยเคยดูผลงานการแสดงของนักแสดงคนนี้มาก่อนคุ้นเคยกับการแสดงของนักแสดงคนนี้มาก่อนเพียงแต่ว่าเราไม่รู้เท่านั้นเองค่ะว่าบทบาทสองบทบาทนี้เนี่ยน่าจะสามด้วยซ้ำไปนะคะถ้ารวมถึงเรื่อง The Walking Dead ด้วยเขาแสดงโดยนักแสดงคนเดียวกันค่ะสุดท้ายนะคะเราก็ได้เลื่อนหาดูค่ะว่าผลงานล่าสุดของเธอเนี่ยคือเรื่องอะไรจนมาเจอกับหนังเรื่องนี้นะคะซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะ Pyewacket เนี่ยเป็นหนังที่ไม่ได้มีลิขสิทธิ์ในบ้านเรานะคะไม่มีทั้งภาคไทยไม่มีทั้งบรรยายไทยซึ่งมันก็น่าจะตอบข้อสงสัยของใครหลายๆคนได้เป็นอย่างดีนะคะว่าทำไมถึงไม่รู้จักหนังเรื่องนี้เลยทำไมถึงไม่เคยได้ยินชื่อของหนังเรื่องนี้เลยเพราะว่ามันไม่มีลิขสิทธิ์ในบ้านเรานั่นเองนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ได้ใช้วิชามารนะคะในการหาหนังเรื่องนี้มาดูพร้อมกับซับอังกฤษจนได้ค่ะและหลังจากที่เราดูจบนะคะเราก็รู้สึกอึ้งมากๆเลยละค่ะอึ้งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะคะอึ้งจนเราเนี่ยต้องยอมยกให้หนังเรื่องนี้เป็นหนังสยองขวัญที่เราชอบที่เราประทับใจที่สุดตั้งแต่เคยดูมาเลยนะคะ สำหรับเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้นะคะ Pyewacket เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของลีอา วัยรุ่นสาวที่คลั่งไคล้ในเรื่องราวของสิ่งเร้นลับเหนือธรรมชาติ แล้วก็ไสยศาสตร์มนต์ดำเป็นอย่างมาก เธอเนี่ยได้อาศัยอยู่กับแม่เพียงลำพังนะคะ หลังจากที่พ่อของเธอเนี่ยได้เสียชีวิตไป เพียงแต่ว่าแม่ของเธอเนี่ยยังคงทำใจไม่ได้นะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น จากการที่ต้องสูญเสียสามีไป จึงทำให้แม่ของเธอเนี่ยได้ตัดสินใจนะคะที่จะย้ายบ้านอย่างเฉียบพลัน ไปอยู่ในที่ที่ห่างไกลออกไปจากเมืองเดิม ห่างไกลออกไปจากความรู้สึกจากความทรงจำเก่าๆ มันจึงทำให้ลีอาเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่านอกจากมันจะทำให้เธอเนี่ยต้องห่างจากเพื่อนๆของเธอแล้ว มันยังทำให้เธอเนี่ยไม่ได้เจอกับผู้ชายที่เธอชอบอีก ลีอาเนี่ยทะเลาะกับแม่แทบทุกวันเลยนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยที่เธอทนไม่ไหวอีกต่อไป ด้วยความเครียดแค้นแล้วก็โกรธเกลียดแม่ของตัวเองมากๆเนี่ย ลีอาก็ได้เข้าไปในป่าลึกหลังบ้านของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะทำพิธีสาปแช่งแม่ของตัวเองให้ตายตายไปซะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยลีอาก็ได้ปลุกสิ่งเร้นลับในป่านั้นให้ลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยเช่นกันนะคะ เรื่องราวคร่าวๆย่อๆของหนังเรื่องนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเอาละค่ะ หลังจากที่เราได้ดูหนังเรื่องนี้จบไปนะคะ เรามีความคิดเห็นอะไรยังไงบ้าง เรามีความรู้สึกอะไรยังไงบ้างนะคะ สำหรับเราแล้วนะคะ หนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ทำออกมาได้ดีเกินคาดมากๆเลยนะคะ ตอนแรกที่เราได้ดูเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังนะคะ ว่ามันจะออกมาดีขนาดนี้ แต่ก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ว่าความสนุกของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากความสยองขวัญสั่นประสาทความน่ากลัวสยดสยอง เหมือนกับพวกหนังสยองขวัญหนังผีเรื่องอื่นๆนะคะ คือหนังเรื่องนี้เนี่ยมันแทบจะไม่ได้ขายความน่ากลัวของผี หรือว่าขายความตกใจตุ้งแช่ของผีเลยก็ว่าได้นะคะ คือหนังเรื่องนี้เนี่ยมันแทบจะนับได้เลยนะคะว่าฉากที่ผีเนี่ยมันปรากฏตัวออกมา มันโผล่ออกมาให้คนดูเนี่ยได้เห็นเป็นตัวตัวเป็นตนๆขึ้นมาเนี่ยมันมีกี่วินาทีมันสามารถนับได้เลยนะคะ เพราะว่ามันน้อยมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันขายบรรยากาศต่างหากค่ะ หนังเรื่องนี้นะคะทำออกมาได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ในเรื่องของการสร้างบรรยากาศ สร้างอารมณ์ สร้างความรู้สึกให้กับคนดู คือบรรยากาศของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเต็มไปด้วยความกดดัน ความลุ้นระทึก ความหม่นหมอง แล้วก็ความเย็นยะเยือกนะคะ มันทำให้คนดูเนี่ยเริ่มรู้สึกขวัญเสียทีละนิด ทีละนิด ทีละนิดแบบไม่รู้ตัวนะคะ มันเป็นหนังที่ค่อนข้างจะ slow burn พอสมควรเลยล่ะค่ะ การดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยก็อาจจะเป็นไปอย่างเชื่องช้า ไม่รีบร้อนค่อยเป็นค่อยไปนะคะมันอาจจะทำให้คนดูเนี่ยดูแล้วก็รู้สึกน่าเบื่อไปบ้างนะคะแต่ว่าถ้าคิดดูดีๆแล้วเนี่ยตัวหนังมันกำลังหลอกให้เราตายใจค่ะหลอกให้เราคนดูเนี่ยคิดว่าคงจะไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกแล้วคงจะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้อีกแล้วก่อนที่มันจะตบหน้าคนเราด้วยฉากโหดๆฉากสยองสยองแบบที่คาดไม่ถึงมาก่อนสเต็ปการดำเนินเนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้มันจะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วมันก็ยังไม่ได้โฟกัสไปที่เรื่องของผีหรือว่าปีศาจเพียงอย่างเดียวอีกด้วยนะคะคือหนังเรื่องนี้เนี่ยถ้าไม่บอกว่าเป็นหนังสยองขวัญนะคะเราคิดว่ามันเป็นหนังดราม่าครอบครัวด้วยซ้ำไปค่ะเพราะว่าจุดศูนย์กลางของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันดูจะโฟกัสไปที่ความสัมพันธ์แม่ลูกของตัวละครในหนังเรื่องนี้มากกว่านะคะแต่ว่ามีตัวเสริมก็คือตัวปีศาจหรือว่าผีมาคอยช่วยขับเคลื่อนมาคอยช่วยขับดันเนื้อเรื่องมากกว่านะคะซึ่งเราคิดว่าไอ้ส่วนของดราม่าความสัมพันธ์แม่ลูกดราม่าครอบครัวในหนังเรื่องนี้เนี่ยถามว่ามันทำออกมาได้ดีไหมเราคิดว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะแล้วพอบวกส่วนผสมที่เป็นความสยองขวัญความ thriller ภูตผีปีศาจเข้ามามากยิ่งขึ้นแล้วด้วยเนี่ยเราคิดว่ามันค่อนข้างที่จะลงตัวพอดีมากๆเลยนะคะสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ทำให้หนังเรื่องนี้นะคะมีความน่าสนใจแล้วก็มีความน่าติดตามอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็คือการที่เราคนดูนะคะไม่สามารถคาดเดาได้เลยค่ะว่าเรื่องราวหรือว่าตัวละครเนี่ยจะดำเนินไปในแนวทางไหนต่อไปมันจะลงมือทำอะไรต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเพราะว่าเราไม่สามารถคาดเดาได้มันสามารถที่จะพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงได้อยู่เรื่อยๆนะคะรวมไปถึงการสับขาหลอกคนดูหรือว่าการหักมุมที่ทำออกมาได้แสบสันพอสมควรเลยล่ะค่ะก็สามารถทำให้หนังเรื่องนี้นะคะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่หนังสยองขวัญที่สนุกที่สุดไม่ใช่หนังสยองขวัญที่น่ากลัวที่สุดแต่ก็น่าจะเป็นหนังสยองขวัญที่ตราตรึงที่สุดสำหรับใครหลายๆคนนะคะ และต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นการสปอยเนื้อหาของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าไปสู่เนื้อหาการสปอยตอนจบการอธิบายตอนจบของหนังเรื่องนี้ได้นะคะคือถ้าใครคิดว่าไม่ได้สนใจจะไปหาหนังเรื่องนี้มาดูต่อหลังจากที่เราได้รีวิวหนังเรื่องนี้ไปนะคะหรือว่าถ้าใครเนี่ยไม่สะดวกรู้สึกไม่อยากที่จะอ่านซับอังกฤษไม่อยากที่จะไปขุดหาซับอังกฤษมาดูพร้อมกับหนังเรื่องนี้ก็สามารถฟังการสปอยตรงนี้ได้เลยนะคะอันนี้เราขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะคะว่าถ้าใครไม่อยากโดนสปอยเนี่ยก็ให้ข้ามไปหรือว่าปิดคลิปนี้ไปเลยก็ได้นะคะเอาละค่ะเราจะมาสปอยเนื้อหาของหนังเรื่องนี้ต่อจากเรื่องย่อที่เราเล่าเอาไว้นะคะอันนี้เนี่ยเราต้องขอบอกว่าอาจจะไม่เป๊ะนิดนึงนะคะเพราะว่าเราก็ดูหนังเรื่องนี้จบมานานแล้วแต่เราจะพยายามระลึกให้ได้มากที่สุดนะคะก็คือหลังจากที่นางเอกเนี่ยเขาได้ตัดสินใจ ที่จะทำพิธีกรรมสาปแช่งใส่แม่ตัวเองนะคะ นางเอกเนี่ยก็ทำไปแบบไม่ลังเลเลยล่ะค่ะทำจนสำเร็จเสร็จแล้วเธอก็รอดูผลที่จะตามมานะคะ เธอก็รอดูไปค่ะ รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอนะคะ ผ่านไปหลายวันเนี่ยแม่ของเธอก็ยังไม่ตายสักทีค่ะ ตอนนี้เนี่ยเธอก็เริ่มสงสัยขึ้นมาแล้วล่ะค่ะว่าไอเวทมนต์ไอคำสาปแช่งที่เธอได้ทำไปในวันนั้นเนี่ยมันได้ผลจริงๆหรือเปล่า แต่ว่าในระหว่างที่ตัวนางเอกเนี่ยเขารอดูผลอยู่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแม่ของเธอจะตายจริงๆไหมนะคะ แม่ของเธอกลับทำตัวดีผิดหูผิดตาขึ้นมาเลยล่ะค่ะ ก่อนหน้านี้ที่ทั้งคู่เนี่ยเคยมีปากเสียงกัน เคยทะเลาะกัน เคยผิดใจกันอย่างหนักอย่างรุนแรงเนี่ย แม่ของเธอก็เหมือนกับว่าเริ่มรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายที่ผิดอยู่เหมือนกันนะ ที่ไปรุนแรงมีอารมณ์มีน้ำโหใส่ลูกแบบนั้น ก็เลยรู้สึกผิด อยากที่จะขอโทษ อยากที่จะทำดีกับลูกให้มากกว่านี้ อยากที่จะปรับความเข้าใจกัน ตัวนางเอกเองเนี่ยพอเห็นแม่ของตัวเองเป็นอย่างนั้นนะคะ เธอก็เริ่มรู้สึกใจอ่อนขึ้นมาค่ะ เริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเธอกับแม่หลังจากนี้เนี่ยมันก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วเธอเนี่ยก็เริ่มรู้สึกไม่อยากที่จะให้แม่ของเธอเนี่ยตายขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยวันหนึ่งหลังจากที่เธอกลับจากโรงเรียนหรือว่าอะไรสักอย่างนะคะ เธอเนี่ยเข้าไปในป่าจำไม่ได้แล้วว่าตอนนั้นเธอจะเข้าไปทำอะไร เราคิดว่าเธอน่าจะไปถอนพิธีกรรมที่เธอเคยทำเอาไว้ที่เคยสาปแช่งแม่เอาไว้นะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยเกิดเปลี่ยนใจไม่อยากจะให้แม่ตายขึ้นมาแล้ว ก็เลยจะไปถอนพิธีกรรมอะไรทำนองนั้นนะคะ แต่ว่าระหว่างที่เดินเข้าไปในป่าเนี่ยเธอกลับพบศพแม่ของตัวเองนอนตายอยู่ในป่าค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเธอตกใจมากนะคะ แล้วก็เหมือนกับรู้สึกช็อกอะเสียใจด้วยอะที่แบบอยู่ดีๆแม่ตายขึ้นมาซะงั้น แต่ว่าในขณะที่เธอกำลังช็อกจนยังไม่หายช็อกเนี่ย เธอก็ได้ยินเสียงแม่ของเธอเรียกให้เข้าบ้านนะคะ ทีนี้เนี่ยนางเอกงงเลยค่ะ เฮ้ย เมื่อกี้เจอแม่ตัวเองตายอยู่ในป่า แล้วทำไมถึงมีเสียงแม่เนี่ยเรียกออกมาจากในบ้าน เอ้า แล้วสรุปแม่กูตายไหม หรือว่าแม่กูยังไม่เป็นอะไร แล้วศพที่กูเห็นในป่านี่คือใคร แล้วอีแม่ที่เรียกกูอยู่ในบ้านเนี่ยสรุปแล้วเรียกคือใคร เออ กลายเป็นสถานการณ์งงๆแบบนั้นขึ้นมานะคะแต่ว่านางเอกเนี่ยคือปักใจเชื่อไปแล้วนะคะว่าแม่ของตัวเองเนี่ยตายแล้ว ส่วนอีแม่ที่มันอยู่ในบ้านที่คอยเรียกเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่ใช่แม่เธอแล้วแหละ คิดว่าน่าจะเป็นปีศาจหรืออะไรสักอย่าง ทีนี้เนี่ยนางเอกก็เลยได้ไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าของหนังสือพิธีกรรมที่เธอเนี่ยได้ไปซื้อมาแล้วก็ทำตามไปสาปแช่งแม่ของเธอนั่นแหละเธอก็ได้ไปขอความช่วยเหลือจากเขานะคะว่าจะต้องทำยังไงถึงจะถอนคำสาปนี้ แล้วก็เอาแม่ของเธอกลับมาให้ได้นะคะ แล้วเหมือนกับว่า คนเขียนหนังสือคนนั้นนะคะเขาก็บอกประมาณว่าเออมันก็ยังไม่สายนะคะที่จะถอนคำสาปมันยังสามารถทำได้อยู่แล้วก็ได้บอกกับนางเอกนะคะว่าวิธีถอนคำสาปเนี่ยก็คือต้องทำตามขั้นตอนแบบย้อนกลับอะค่ะทำขั้นตอนทุกอย่างตามที่เธอเคยทำตอนสาปแช่งแม่เอาไว้แต่ว่าให้ทำย้อนกลับกันจากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากลายเป็นห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับว่านักเขียนคนนั้นเนี่ยเขาก็เตือนนางเอกเอาไว้นะคะว่าประมาณว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็นปีศาจตัวนี้เนี่ยมันเป็นปีศาจที่หลอกล่อเก่งมากหลอกคนเก่งมากดังนั้นแล้วเนี่ยอย่าเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็นทีนี้เนี่ยนางเอกก็เลยกลับไปที่บ้านนะคะแล้วก็พยายามที่จะถอนคำสาปที่เธอเคยทำเอาไว้ให้สำเร็จนะคะแต่ดูเหมือนว่ามันก็ไม่สำเร็จค่ะเพราะว่าปีศาจในร่างแม่ของเธอเนี่ยก็ได้มาขัดขวางเอาไว้นะคะทีนี้เนี่ยนางเอกก็ได้หนีค่ะหนีปีศาจในร่างแม่ของตัวเองเนี่ยหนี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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเธอเนี่ยไปแอบอยู่บนห้องใต้หลังคาในบ้านของตัวเองนะคะแล้วปีศาจในร่างแม่ของเธอเนี่ยก็ตามมาในระหว่างที่เธอกำลังจนมุมไม่รู้จะหนีไปไหนแล้วหนีไปไหนไม่ได้แล้วเธอก็เอาแต่พูดขอร้องนะคะว่าได้โปรดได้โปรดได้โปรดอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าพอปีศาจในร่างแม่ของเธอเนี่ยมาถึงตัวเธอปุ๊บกลับกลายเป็นว่าเอ้ามันไม่ใช่ปีศาจในร่างแม่นี่หว่ามันกลายเป็นแม่ของเธอจริงๆนั่นแหละแม่ของเธอที่แบบเหมือนกับว่าดูไม่มีพิษไม่มีภัยเป็นแม่ของเธอจริงๆไม่ได้โดนตัวอะไรสิงร่างมาเข้ามาปลอบนะคะแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยนางเอกก็กลัวค่ะกลัวแล้วก็ไม่เชื่อใจอีกต่อไปแล้วนะคะว่านั่นคือแม่ของเธอจริงๆหลังจากนั้นเนี่ยแม่ของเธอนะคะก็พาเธอเข้านอนค่ะตัวแม่เองเนี่ยก็เข้านอนด้วยตอนนั้นเนี่ยนางเอกก็ยังคงไม่เชื่ออยู่ดีนะคะว่านั่นคือแม่ของเธอจริงๆยังคงคิดว่าปีศาจเนี่ยมันต้องแกล้งแน่ๆสุดท้ายนะคะนางเอกก็เลยจะกำจัดปีศาจตัวนั้นค่ะนางเอกเนี่ยเธอก็ได้ไปเอาน้ำมันรถมานะคะแล้วก็เอามาสาดใส่ร่างแม่ของตัวเองแล้วก็จุดไฟเผาร่างแม่ของตัวเองจนตายนะคะแล้วไฟมันก็ไหม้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 จนไฟไหม้บ้านนะคะตัดภาพมาอีกทีนึงเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเธอโดนตำรวจควบคุมตัวไปแล้วแล้วก็เข้าไปสืบสวนสอบสวนถามหาสาเหตุว่าทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมถึงทำแบบนั้นอะไรอย่างนั้นแล้วตัวหนังก็ตัดจบไปที่ตรงนั้นนะคะเอาเอาแบบรวบรัดเลยนะคะก็คือนางเอกเนี่ยฆ่าแม่ตัวเองค่ะโดยที่ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนั้นคือแม่ของเธอจริงๆหรือว่าเป็นปีศาจที่แฝงมาในร่างแม่ของเธอนะคะเอาล่ะค่ะต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นการสปอยเนื้อหาตอนจบของหนังเรื่องนี้นะคะซึ่งมันก็จะมีการสปอยเนื้อหาสำคัญของเรื่องอย่างแน่นอนค่ะแน่นอนค่ะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะคะที่จะไม่พูดถึงแต่ว่าเพื่อเป็นการคลายข้อสงสัยของใครหลายๆคนที่เกิดขึ้นหลังจากที่ดูหนังเรื่องนี้จบเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นนะคะใครหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะงุนงงแล้วก็สงสัยแล้วก็ไม่เข้าใจตอนจบของหนังเรื่องนี้อย่างรุนแรงนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น what happened แล้วมันหมายความว่ายังไง ซึ่งจากการวิเคราะห์แล้วก็ตีความของเราเองนะคะตอนจบของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นไปได้หลายทางมากๆเลยนะคะคือหนังเนี่ยค่อนข้างที่จะจบแบบปลายเปิดเลยทีเดียวละค่ะสามารถที่จะคิดไปในแนวทางไหนก็ได้สามารถเป็นตอนจบได้หลายแบบซึ่งเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าอันไหนเนี่ยมันน่าจะเป็นตอนจบที่แท้จริงมากกว่ากันซึ่งที่เราคิดออกมาได้เนี่ยมันมีสามแบบนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบายให้ฟังไปทีละแบบค่ะมันก็จะมีทั้งแบบที่หนึ่งเนี่ยคือคำสาปทุกอย่างถูกลบล้างนะคะเพราะว่านางเอกเนี่ยได้ทำตามเงื่อนไขการถอนคำสาปครบทุกขั้นตอนแต่ว่านางเอกเนี่ยไม่ทันได้รู้ตัวนะคะว่าเธอเนี่ยทำเสร็จทุกขั้นตอนแล้วจึงทำให้เธอเนี่ยฆ่าแม่ของตัวเองไปด้วยความไม่ตั้งใจนะคะแล้วกว่านางเอกจะรู้ตัวเนี่ยมันก็สายเกินไปแล้วคือในช่วงท้ายนะคะของหนังเรื่องนี้เนี่ยตัวหนังมันตั้งใจทำให้คนดูเนี่ยเข้าใจไปเองนะคะว่านางเอกเนี่ยทำพิธีกรรมไม่สำเร็จแต่ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยระหว่างที่เธอกำลังหนีแม่ที่ถูกปีศาจสิงหรือว่าหนีปีศาจที่อยู่ในร่างแม่อาจจะถือว่าพิธีกรรมนั้นเนี่ยมันก็ยังคงดำเนินต่อไปอยู่ดีก็ได้นะคะคือไม่ได้หมายความว่าพอนางเอกไม่ได้ทำพิธีกรรมนั้นแบบต่อเนื่องกันก็ไม่ได้หมายความว่าพิธีกรรมนั้นเนี่ยมันถูกยกเลิกไปนะคะในระหว่างที่หนีเนี่ยเธอก็อาจจะยังทำพิธีกรรมต่อไปอยู่ก็ได้โดยที่เธอไม่รู้ตัวค่ะซึ่งในระหว่างนั้นนะคะในระหว่างที่นางเอกกำลังหนีเนี่ยจากที่เราได้สังเกตนะคะนางเอกเนี่ยก็ได้ทำนมหกในตู้เย็นถูกกระจกบาดจนเลือดไหลระหว่างหนีซึ่งในสองฉากนี้นะคะมันมีการถ่ายภาพเจาะไปที่การกระทำของนางเอกแบบตั้งใจเกินไปค่ะเหมือนกับว่าตัวหนังเนี่ยต้องการที่จะเน้นย้ำให้คนดูรู้นะคะว่าจุดนี้เนี่ยมันสำคัญนะและนางเอกเนี่ยก็ยังได้อ้อนวอนเพราะความกลัวอีกด้วยนะคะซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันก็ถือว่าตรงตามขั้นตอนการถอนคำสาปทุกอย่างนะคะถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยพิธีกรรมถูกยกเลิกจริงๆและนางเอกไม่รู้ตัวเข้าใจผิดไปเองมันก็คงจะเป็นตอนจบที่ดูน่าเศร้ามากๆเลยทีเดียวนะคะที่นางเอกเนี่ยดันไปฆ่าแม่ของตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวแบบนั้นค่ะสำหรับแบบที่สองนะคะที่เราคิดว่ามันก็น่าจะมีความเป็นไปได้เหมือนกันนั่นก็คือคำสาปเนี่ยยังคงอยู่นะคะเพราะว่านางเอกเนี่ยถอนคำสาปไม่สำเร็จค่ะแต่ว่าปีศาจเจ้าของคำสาปนะคะมีความเจ้าเล่ห์แล้วก็แผนสูงมากๆถ้าเธออยากจะฆ่าแม่หรอได้เลยแต่ฉันไม่ฆ่าแม่เธอหรอกฉันให้เธอฆ่าแม่ด้วยตัวเองสมใจอยากจะดีกว่าปีศาจเนี่ยได้ปั่นหัวนางเอกด้วยการไม่ทำให้คำสาปเนี่ยส่งผลในทันทีนะคะให้นางเอกเนี่ยรู้สึกตายใจว่าคงจะไม่มีเรื่องแย่ๆอีกแล้วคงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับแม่เธอแล้วจริงๆอีกทั้งยังได้ใช้วิธีการใดวิธีการหนึ่งเนี่ยในการทำให้แม่ของนางเอกเนี่ยดูเป็นคนดีเป็นห่วงเป็นใยเอาใจใส่เธอขึ้นมานะคะจนเธอเนี่ยเกิดเปลี่ยนใจนะคะไม่อยากที่จะฆ่าแม่ขึ้นมาซะอย่างนั้นจนต้องหาทางแก้คำสาปก่อนที่มันจะสายเกินไปนะคะ โดยปีศาจเนี่ยก็ได้หลอกล่อให้นางเอกค่ะเชื่อว่าแม่ของเธอนะคะได้ตายไปแล้วและแม่ที่เธออยู่ด้วยเนี่ยมันไม่ใช่แม่แต่เป็นปีศาจทำให้นางเอกเนี่ยรู้สึกไม่ไว้ใจแม่ของตัวเองนะคะและฆ่าแม่ของตัวเองในตอนที่เป็นแม่ที่แท้จริงของเธอไม่ใช่ปีศาจค่ะกว่านางเอกเนี่ยจะรู้ตัวว่าโดนปีศาจหลอกก็สายไปแล้วเช่นกันนะคะเราอยากจะให้สังเกตประโยคนึงนะคะที่เพื่อนของนางเอกเนี่ยได้อ่านจากในหนังสือของนักเขียนเจ้าของขั้นตอนพิธีกรรมที่ว่าให้ดีนะคะคือในหนังสือเนี่ยมันเขียนเอาไว้ว่าผมไม่คิดว่าสิ่งเลวร้ายเนี่ยเกิดขึ้นเพราะปีศาจแต่ว่าปีศาจเนี่ยได้หลอกล่อให้มนุษย์ทำสิ่งที่เลวร้ายด้วยตัวเองต่างหากแล้วถ้าปีศาจที่นางเอกได้เจอเนี่ยได้ใช้วิธีนี้กับเธอล่ะคือไม่ได้ฆ่าแม่ให้เธอตามคำที่เธอขอแต่ว่าได้หลอกล่อให้เธอฆ่าแม่ของตัวเองแทนมันก็คงจะเป็นตอนจบที่เจ็บแสบแล้วก็คงจะชาญฉลาดมากเช่นกันนะคะที่สุดท้ายแล้วเนี่ยปีศาจก็สามารถหลอกล่อนางเอกได้สำเร็จนะคะส่วนตอนจบแบบสุดท้ายที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นตอนจบที่มีความเป็นไปได้น้อยมากที่สุดแล้วแต่ว่าก็ใช่ว่าจะไม่มีความเป็นไปได้เลยนะคะคือตอนจบแบบที่อันที่จริงแล้วเนี่ยแม่นางเอกนะคะรู้ว่านางเอกเนี่ยทำของใส่ตัวเองก็เลยทำของใส่นางเอกกลับด้วยไหนๆตัวเองก็จะตายแล้วดังนั้นก็เอาให้ตายในแบบที่นางเอกรู้สึกผิดไปเลยนะคะเป็นการล้างแค้นแบบที่ต้องตายก็ยอมค่ะสังเกตจากเสียงทำพิธีกรรมตอนเปิดหนังเรื่องนี้นะคะมันเป็นเสียงสองเสียงทับซ้อนกันค่ะแน่นอนนะคะว่าเสียงหนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นของนางเอกอยู่แล้วแล้วอีกเสียงหนึ่งเนี่ยจะเป็นของใครไปได้นอกจากแม่นางเอกนะคะคือมันก็มีความเป็นไปได้อยู่นะคะว่าแม่นางเอกเนี่ยจะทำของใส่นางเอกกลับเช่นกันในเมื่อตำราแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยมีครบอยู่ในห้องนอนของนางเอกอยู่แล้วมันจึงไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะที่แม่ของนางเอกเนี่ยจะแอบเข้าไปหยิบตอนที่นางเอกไปโรงเรียนบางทีเนี่ยอาจจะไม่ใช่นางเอกคนเดียวก็ได้นะคะที่โกรธแค้นแม่ของตัวเองแต่แม่ของนางเอกเนี่ยก็โกรธแค้นเธอเช่นกันแล้วก็ต้องการที่จะแก้แค้นนางเอกไม่ต่างไปจากสิ่งที่เธอทำนะคะอันนี้เป็นการอธิบายขยายความคร่าวๆของเรานะคะในสิ่งที่เราคิดว่าตอนจบของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นไปได้สามแนวทางนี้ด้วยกันนะคะซึ่งจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจอยู่ดีนะคะว่าตอนจบแบบไหนกันแน่ที่เป็นตอนจบที่แท้จริงของหนังเรื่องนี้คือจุดประสงค์ที่แท้จริงในการถ่ายทอดเรื่องราวของหนังเรื่องนี้นะคะมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของหนังเรื่องนี้นะคะที่ยังคงคีปความมิส t ท r y เอาไว้ยังคงมีความมืดมิดคลุมเครือมีความเป็นปริศนาอยู่มีความปลายเปิดให้ทุกคนเนี่ยได้ไปค้นหาคำตอบในแบบของตัวเองมีความปลายเปิดให้ทุกคนได้ไปคิดวิเคราะห์ต่อหลังจากที่ตัวหนังจบนะคะเหตุผลหนึ่งที่เราชอบหนังเรื่องนี้ก็เพราะว่ามันเป็นแบบนี้แหละค่ะแนะนำนะคะว่าถ้าหากใครเนี่ยสนใจ หรือว่ามีโอกาสนะคะก็ให้ลองหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาดูกันค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะคนที่ชอบดูหนังสยองขวัญเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วชอบดูหนังสยองขวัญเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเราคิดว่าน่าจะถูกใจคนที่ชอบดูหนังสยองขวัญมากๆเลยนะคะหรือคนที่อยากจะดูหนังสักเรื่องแบบที่มีตอนจบคาดไม่ถึงมีตอนจบแบบหักมุมคิดว่าก็น่าจะถูกอกถูกใจคนที่ชอบดูหนังประเภทนี้เช่นกันค่ะหรือคนที่ชอบดูหนังแล้วต้องใช้ความคิดคิดวิเคราะห์ตีความระหว่างดูไปด้วยแล้วก็ตีความอีกหลังจากที่ดูจบและสุดท้ายค่ะคนที่เป็นแฟนผลงานของคุณลอรี่โฮเดนนะคะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะและสำหรับช่องทางการติดตามรายการนี้ของเรานะคะก็อย่าลืมกดติดตามให้กับ Channel YouTube The Catbian ของเราด้วยค่ะหรือว่าจะไปกดไลค์กดติดตามให้กับ Facebook หรือว่า Twitter The Catbian ของเราก็ได้เช่นกันนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่เราจะลงในอนาคตนะคะและล่าสุดเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนให้เราสามารถผลิตรายการที่มีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาได้อีกก็สามารถทำได้ด้วยการโดเนทให้เรานะคะผ่านทาง True Money Wallet หรือว่าผ่านทางธนาคารก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับคนที่สนใจเนี่ยเราจะทิ้งรายละเอียดเอาไว้ที่ใต้ description ของคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในเทปต่อไปของรายการนี้ค่ะสวัสดีค่ะ